ขอโทษฉันซุ่มซ่ามเกินไป ให้อยากขอโทษด้วยขอโทษขอโทษจริงๆป้าเพิ่งถูพื้นสักครู่ยังไม่ทันแห้งเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อ้าว เสี่ยวเยี่ยน ป้าผิงไม่เจอนานเลยนะป้ายังดูสาวและมีความแข็งแรงมากไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าเด็กคนนี้ปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ เข้ามานั่งก่อนเธอ ปากหวานใครนะ รู้ถึงเวีย คุณไม่ได้มานานหลายปีมากซุปถั่วแดงหอมหมื่นลี้และแพนเค้กงาดำเหมือนเดิมไหม ครับป้ายังจำได้ว่าผมชอบอะไรอีก แน่นอนจ้ะอะไรที่เสี่ยวเย่ชอบป้าผิงจำไม่เคยลืมเลยละ อีกสองท่านนี้คือ สองคนนี้เป็นเพื่อนผมเองครับบังเอิญผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดู ขอบคุณค่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นหลอดไฟ เป็นก้างขวางคอยังไงชอบกลนะ เหม็นกลิ่นความรักคราวนี้นะ สวัสดีค่ะป้าผิงฉันชื่อมู่ซือเวย โอ้สาวน้อยหน้าตาสวยงามมากจริงๆเธอเป็นแฟนเสี่ยวเย่สินะ เฮ้ยฮะ ฉันไม่ใช่ ป้าผิงครับเข้าใจผิดแล้ว เธอเป็นหุ้นส่วนสำคัญมากของผม โอเคโอเครู้แล้วแหละแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่คุณพาคนอื่นมาที่นี่ทั้งสองคนก็เหมาะสมกันมากด้วย ลองพิจารณาดูไม่เสียหายนะ คุณป้าอย่าเป็นคนจับคู่สุ่มสี่สุ่มห้าสิ สองคนนี้ต้องมีวันอยู่ด้วยกันเพราะถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่จะเกิดปัญหามากมายเกินความจำเป็นแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้น ไปได้ไงกับนายกับเธอดูไม่เหมาะสมกันเลยสักนิดนะ ถิงเวี่ยนายว่าไหม นายลองนับดูเธออายุสองคนห่างกันกี่ปี ปากนายควรถูกรูดซิปหรือเปล่า เสี่ยวเวี่ยคุณมาได้เวลาเหมาะพอดีนะ คืนมาช้ากว่านี้อีกนิดหน่อยนะร้านป้าจะปิดกิจการแล้วล่ะ เพียงพริบตาเดียวเวลาหลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยังจำครั้งแรกที่คุณมาที่นี่เพื่อซื้ออาหารเช้าได้ไหม ตัวสูงกว่าโต๊ะตัวนี้ไม่มากแบกกระเป๋านักเรียนหน้าตาก็น่ารัก ฮ่า ตอนนี้ใกล้มีทายาทแล้วสินะ ยังอีกนานครับผมยังไม่ได้แต่งงาน ป้าผิงออกแข็งแรงอย่างนี้ทำไมถึงจะปิดกิจการล่ะครับ ธุรกิจเริ่มซบเซาลงเรื่อยๆแม้ว่าป้าจะยังไม่เกษียณแต่ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้นาน โชคดีลูกชายของป้าเรียนจบวิทยาลัยและก็ทำงานแล้ว เงินจำนองของป้าก็ชำระหมดแล้วด้วย ป้าทำขนาดนี้ด้วยร้านเล็กๆแค่นี้ป้าก็เก่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันจำได้ว่าชาติก่อนร้านค้าเล็กๆถูกบังคับให้ย้ายออกไป เนื่องจากรัฐบาลมีการพัฒนา ป้าผิง ป้ายินดี ป้าสามารถไปเปิดร้านใกล้บริษัทผมได้นะ ผมจะจัดร้านให้ป้าเอง แค่หัวใจดวงนี้ของคุณมันก็เพียงพอแล้วล่ะ ป้าคงชอบทำอาหารเช้าให้เด็กๆ ป้าดีใจเมื่อเห็นพวกเขากินอย่างมีความสุข ดูแลนักธุรกิจผูกเนคไทแบบนั้นเก็บไว้ให้เถ้าแก่ร้านอื่นเถอะนะ เอาละเอาละป้ายังไม่ไปไหนในเร็วๆนี้หรอก ถ้าพวกคุณมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มาเที่ยวได้ทุกเมื่อ เมื่อเทียบกับประธานลู่ที่โหดเหี้ยมและเต็มไปด้วยการเอาคืนแล้วนั้น ตอนนี้เขาดูมีมนุษยธรรมเป็นพิเศษ ดูเหมือนถนนสายเก่าสายนี้มีความทรงจำอันล้ำค่ามากมายสำหรับเขา วันนี้นายเป็นอะไรของนายฮะ รู้สึกอะไรกับมู่ซือเวยงั้นเหรอ อย่าลืมว่าเธอเป็นหลานสะใภ้ของนาย ตอนนี้จะเลิกกันแล้วก็ตามนะ อย่าปล่อยให้ความหุนหันพลันแล่นส่งผลต่อชื่อเสียงตระกูลลูกของนาย นายรู้ตั้งแต่นายกลับมาก็มีคนมากมายคอยจ้องมองนายอยู่ ฉันทำให้นายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เราเป็นแค่หุ้นส่วนกันธรรมดาธรรมดา มองมุมไหนก็ไม่ธรรมดาสักนิด ช่างเถอะ ฉันไม่สนละ ถ้าหากมันก่อให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมา นายก็ทำความสะอาดความยุ่งเหยิงเองละกันนะ